ต่อนะคะ หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วนะคะ ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา พระพุทธเจ้าก็ทำหน้าที่ในการปฏิบัติพุทธกิจของพระองค์ก็คือเผยแผ่หลักธรรม นะที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วก็คิดเพิ่มนะคะไปยัง มนุษย์โลกทั่วไปนะคะเผยแผ่หลักธรรม จนกระทั่งมาถึงยังแคว้นมคธนะคะ ซึ่งพระเจ้าสุโธทนะได้ทราบข่าวก็จึงให้อำมาตย์ชื่อกาลุทายีเสด็จไปนะกาลุทายีไปเชิญพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จเข้ามายังกรุงกบิลพัสแต่กาลุทายีนะเมื่อมาถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ฟัง หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ขอบวชเป็นสาวก นะอยู่กับพระพุทธเจ้าช่วงเวลาหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมกาลุทายีก็ กราบทูลเชิญพระพุทธเจ้าของเราเข้าไปยังกรุงกบิลพัสค่ะลูกนะคะ พระเจ้าสุโธทนะก็ได้จัดวัดนะนิโคธารามนะเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้านะคะ ในขณะที่พระองค์ทรงอยู่ที่นะวัดนิโคธารามนะคะเช้าขึ้นมาพระองค์ก็ทรงปฏิบัติพุทธกิจของพระองค์ก็คือการออกไปบิณฑบาตโปรดสัตว์หรือการสอนให้ผู้ได้รู้ผู้คนเนี่ยได้รู้จักการให้นะคะความทราบถึงพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยทรงกริ้วไปอย่างมากนะคะแล้วก็เมื่อพระเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมายังกรุงกับมามายังพระราชวังหรือกรุงกบิลพัสเนี่ยนะคะ พระเจ้าสุโธทนะก็ตรัสพ้อต่อว่าว่าเหตุใดทำไมถึงไม่ไว้หน้าพระองค์เลยเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์แต่ทำไมไปขอข้าวชาวบ้านหรือราษฎร เอ่อ ไม่ยอมเข้าที่จะไม่ยอมที่จะเข้ามารับประทานหรือเข้ามารับ มาเสวยอาหารอยู่ที่กรุงกบิลพัสนะคะพระเจ้าจึงแสดงธรรมโปรดพระ พระเจ้าสุโธทนะนะว่าการที่พระองค์ทรงเสด็จออกไปเนี่ยนะไม่ได้ไปขอข้าวแต่เป็นเพียงการแต่เป็นกิจของพระพุทธเจ้าซึ่งทรงสอนให้มนุษย์รู้จักการเป็นผู้ให้นะคะต่างๆนานาพระเจ้าทรงแสดงธรรมแก่พระบิดาจนกระทั่งพระบิดาเนี่ยบรรลุโสดาปัตติผล แล้วก็ก้มลงกราบโอรสของตัวเองด้วยความเลื่อมใสศรัทธา นะคะลูก นะคะนันทกุมารซึ่งเป็นอนุชานะคะต่างมารดากับพระพุทธเจ้านะคะได้รับฟังหลักธรรมแล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะคะในครั้งนี้เอง นะ หลังจากนั้นต่อมาเจ้าชายราหุลซึ่งเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะมาทูลขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประทานทรัพย์ นะที่ อยู่ในกรุงกบิลพัสนะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการเป็นกษัตริย์หรือทรัพย์สมบัติใดๆของพระเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะราหุลผู้เป็นโอรสก็มาทูลขอส่วนพระพุทธเจ้านะคะก็ได้ประทานทรัพย์ที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองที่ราหุลขอให้ ขอให้ประทานให้แก่ราหุลนะคะ โดยพระองค์ทรงประทานหลักธรรมคำสอนนะคะ หลักธรรมคำสอนนี้เราเรียกว่าอริยทรัพย์หรือทรัพย์ที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองนะคะลูกนะราหุลเกิดเข้าใจนะคะ บรรลุธรรมจึงขอบรรพชา เป็นสามเณรรูปแรกในบวรพระพุทธศาสนา ซึ่งส่งผลให้พระเจ้าสุโธทนะแต่ทรงกริ้วอีกครั้งหนึ่งไม่พอพระทัยนะด้วยความหวังว่านะเมื่อโอรสของพระองค์คือพระเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยไปผนวดเป็นพระพุทธเจ้าเป็น เป็นสมณะเสียแล้วนะคะก็หวังใจจะให้นะหลานก็คือราหุลเนี่ยนะได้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 เป็นผู้สืบทอดนะ ในด้านของการปกครองต่อจากพระองค์แทนเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระพุทธเจ้านะคะแต่ราหุลก็กลับมาบวชเป็น สามเณรซะแล้วนะคะ เจ้าสุโธทนะไปตัดพ้อต่อว่าว่าทำไมไม่บอกกับผู้ที่เป็นผู้ปกครองก่อนนะคะถ้าต่อไปเนี่ยถ้าจะขอให้ใครเนี่ยนะคะมาบวชเป็นสาวกได้ขอให้บอกกับ เออผู้เป็นผู้ปกครองก่อนนั่นเองนะพระเจ้าก็เลยเป็นไงลูกก็เลยทรงบัญญัตินับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาว่า ให้เป็นพระวินัยเลยว่าบุคคลใดหรือเอ่อผู้ใดที่จะบรรพชาเนี่ยจะต้องได้รับคำอนุญาตจากผู้ปกครองก่อนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะลูกหมายของคำว่าพุทธกิจคือกิจวัตรประจำวันนั่นเองนะคะ นะกิจวัตรประจำวันของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงปฏิบัติทุกวันนะคะหรือทรงบำเพ็ญทุกวันตลอดระยะเวลาสี่สิบห้าพรรษานะคะลูกนะ โดยมีการแบ่งเป็นช่วงเวลาดังนี้นะคะ เช้าบ่ายค่ำนะคะเที่ยงคืน นะแล้วก็ใกล้รุ่งนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ทราบความหมายของพุทธกิจแล้วนะคะนักเรียนคะ ต่อไปเรามาดูนะคะในในในแผนภาพกันนะคะว่าพุทธกิจแต่ละช่วงเวลาของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงปฏิบัติพุทธกิจอะไรบ้างนะคะช่วงเวลาเช้านะคะ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นพระองค์ทรงเสด็จออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์นะคะ การโปรดสัตว์ก็คือการออกบิณฑบาตเพื่อสอนให้มวลมนุษย์รู้จักการเป็นผู้ให้นะคะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะเป็นการสอนหลักธรรมว่านะการเป็นผู้ให้เนี่ยช่วยลดความเห็นแก่ตัวและช่วยทำให้ ดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเวลาบ่ายค่ะลูกเวลาบ่าย นะ หลังเที่ยงวันไปแล้วนะคะก็คือเวลาบ่ายพระองค์ทรงแสดงธรรมนำหลักธรรมไปเผยแผ่ให้แก่ประชาชนนั่นเองนะคะ เวลาค่ำนะคะใกล้มืดนั่นเองนะคะลูกนะ พระองค์ทรงประทานโอวาทให้แก่เหล่าสงฆ์นะคะก็คือพระองค์ทรงให้คำสั่งสอนหรือให้โอวาทแก่ นะพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของพระองค์นะคะในเวลาค่ำ นะเวลาต่อไปคือเวลาเที่ยงคืนนะพระองค์ทรงตอบคำถามธรรมะแก่เทวดา นะคะเพิ่มให้นิดนึงนะคะและพระมหากษัตริย์ค่ะลูก พระองค์ทรงตอบคำถามหรือปัญหาของ ดังด้านธรรมะให้แก่เทวดาและเราพระมหากษัตริย์นะคะเวลาใกล้รุ่งนะคะยังไม่สว่างนะคะ พระองค์ทรงพิจารณานักเรียนขาจับคำว่าพิจารณาให้ดีนะคะคำว่าพิจารณาคือการ มองดูพิจารณานะคะยังไม่ได้เสด็จออกไปบิณฑบาตนะคะพระองค์ทรงพิจารณาว่านะที่ใดที่เหมาะแก่การที่นะประชาชนนะพร้อมที่จะนะรับในหลักธรรมหรือพร้อมที่จะทำความดีโดยการตักบาตรโดยการรู้จักการเป็นผู้ให้แล้วพระองค์ก็จะเสด็จไปในเวลาเช้านั่นเองนะคะลูกนะก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะว่าพุทธจริยาคืออะไรพุทธจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะนักเรียนขามีสามประการด้วยกันนะคะจำแนกออกเป็นสามประการใหญ่ๆนะคะ ประการที่หนึ่งคือโลกัตถจริยาค่ะลูกเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกนะคะโดยผ่านนะ พุทธกิจห้าเวลาของพระองค์นั่นเองนะคะพระองค์ทรงสำเร็จพุทธจริยานี้โดยการปฏิบัติพุทธกิจห้าเวลานั่นเองนะคะลูกนะอันนี้คือโลกัตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกนักเรียนขาคำว่า โลกัตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลก มาจากคำว่าโลกัตก็คือมาจากคำว่า โลกนั่นเองนะคะโลกก็คือชาวโลกนะคะชาวโลกคือผู้ที่ไม่ใช่ผูกพันกันเป็นญาติพี่น้องนะคะทีนี้มาดูข้อที่สองนะคะญาตัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยูรญาติเห็นไหมคะทีนี้มีคำว่าญาติเห็นไหมญาติจับคู่กับญาติเห็นไหมคะขึ้นต้นด้วยคำว่ายาตัด ยาตัดก็มาจากคำว่าญาตินี่แหละนะคะ การบำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยุรญาติก็คือการแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาติจนกระทั่งทำให้พระประยุรญาติเกิดดวงตาเห็นธรรมเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จไปกรุงกบิลพัสนั่นเองนะคะลูกนะที่หนูเรียนผ่านไปแล้วนะคะลูกแล้วก็หัวข้อที่สามนะคะก็คือพุทธัตถจริยาอันนี้จับคำว่าพุทธไว้ให้ดีนะคะ <coughs> พุทธก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะพุทธจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าก็คือพระองค์ทรงทำหน้าที่หน้าที่อะไรบ้างคะลูกหน้าที่ในที่พระองค์ทรงปฏิบัติก็คือการแสวงหาหลักธรรมกับการ บัญญัติศีลค่ะลูกนะคะหน้าที่สองประการของพระพุทธเจ้าทรงแสวงหาหลักธรรมเพื่อนำมาสอนมวลมนุษย์นะคะแล้วก็ทรงบัญญัติพระวินัยคือศีลนั่นเองค่ะลูก นะ จากการศึกษาพุทธกิจห้าพุทธจริยาสามของพระพุทธเจ้ากันนะคะ คุณธรรมที่นักเรียนสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้ก็คือพระองค์ทรงนะคะเป็นผู้ที่เสียสละความสุขสบาย นะคะ นะ เพื่อ ค้นหาแนวทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ให้แก่มวลมนุษย์ทั้งปวงนะคะ พระองค์ทรง มีความมานะอดทนในการแสวงหาแนวทางในการดับทุกข์นักเรียนขา กระทั่งหกปีเชียวนะช่วงที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาที่สำนักอาราธดาบสและอุทกกดาบสนานาประการที่พระองค์ทรงมีความมานะอดทนแต่พระองค์ก็มิย่อท้อนะคะถึงแม้จะไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์แต่พระองค์ก็เป็นไงคะไม่ย่อท้อนะคะพระองค์เสด็จไปเพื่อนะหาแนวทางในการดับทุกข์ของพระองค์ต่อจนกระทั่งพระองค์ประสบความสำเร็จนะคะก็คือคิดค้นหลักในการพ้นจากความทุกข์ได้ นะคะแล้วพระองค์ทรงนำหลักธรรมนั้นมาเผยแผ่ให้แก่มวลมนุษย์พระองค์ไม่ได้เก็บไว้เพียงลำพังผู้เดียวนะคะ ไม่ได้นำแนวทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ไปปฏิบัติเพื่อให้พระองค์หลุดพ้นจากความทุกข์เพียงลำพังพระองค์เดียวแต่พระองค์นำหลักธรรมเหล่านั้นมาเผยแผ่ให้แก่มวลมนุษย์ได้ทราบแนวทางในการหลุดพ้นจากความทุกข์เยี่ยงพระองค์ท่านฉะนั้นพระองค์จึงมีคุณธรรมความเมตตากรุณานะคะ